ราคาไม่แพง แมนยูเบนเป้าสนคว้าลูก้าโยวิชเสริมแนวรุกช่วยลาตะข่ายซีซั่นนี้ ไม่ได้ไปต่อ แมนยูโละทิ้ง 3 แข้งดังออกจากทีมซัมเมอร์นี้
สวัสดีครับ สาวกปีศาจแดงสายเลือดแมนยูโคตรเชียวเรียวมาเล่าหากชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสายเลือดแมนยูด้วยครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอทาบทามลูก้าโยวิชศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียของเรอัลมาดริดเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีค่าตัวที่ถูกกว่าเป้าหมายรายอื่น ลูก้าโยวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียวัย 23 ปีทำผลงานกับแฟรงก์เฟิร์ตได้อย่างยอดเยี่ยม หลังลงไปทั้งหมด 75 นัด ก่อนทำได้ 36 ประตูทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวกับหลายทีม ก่อนเลือกย้ายซบเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ถึงปี 2020 ทว่าหลังจากที่โยวิชย้ายมาร่วมทัพราชันชุดขาว เจ้าตัวตกเป็นตัวสำรองของทีม แถมยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ โดยทำได้เพียง 2 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 32 นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ดี จากการที่โอเล่กุนนาโซชา ผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมทำให้ทีมตกเป็นข่าวกับดาวยิงชั้นนำมากมาย ทั้งแฮร์รี่เคนและเออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์ก่อนจะตกมาเป็นข่าวกับลูก้าโยวิชเป็นรายล่าสุด ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าลูก้าโยวิชทำผลงานได้ไม่ดี นอกจากการลงเล่นในลีกาสเปนทำให้ค่าตัวของแข้งรายนี้จะถูกกว่ากองหน้ารายอื่นที่ตกเป็นข่าวกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ได้ไปต่อ แมนยูโละทิ้ง 3 แข้งดังออกจากทีมซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีตกเป็นข่าวเตรียมปล่อย 3 แข้งดังออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่อยู่ในแผนทำทีมของโอเล่กุนนาโซชา ล่าสุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวเตรียมปล่อย 3 แข้งดังอย่างเจสซี่ลินการ์ด อันเดรียสเปเรล่าและฟิลโจนออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่อยู่ในแผนทำทีมโอเล่กุนนาโซชา นายใหญ่ชาวนอร์เวย์จากรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งนี้รายแรกถูกปล่อยตัวออกไปให้ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งานในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา พร้อมกับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีข่าวว่าทีมของเดวิดมอยต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวร ขณะที่รายที่ 2 ย้ายไปร่วมทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ซึ่งถือว่าผลงานอยู่ในระดับพอใช้ ส่วนรายสุดท้ายเจ็บยาวจนหายหน้าหายตาไปนานแรมปี สำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวแข้งใหม่มาร่วมทีมแล้ว 3 ราย ประกอบไปด้วยเจดอนซานโชจากเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ ราฟาเอลวารานจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดค่าตัว 43 ล้านปอนด์ และทอมฮีตันมาจากสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าแบบไม่มีค่าตัว เพื่อนๆสาวกปีศาจแดงมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ